นี่นะกิจการ End of Season ก็คือแบบปิดไตรมาสนะเจ้าของ ไอ ดี สุ่มได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนว่าแกจะกดซื้อเอ่อการันตีแปด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ไปแล้วนะครับผมหนึ่งใบนี่นะครับทุกคนกิจการ End of Season นะเวลาเราเติมครบเอ้ยเวลาเราซื้อแพ็คครบ สามหมื่น เอฟ ซี นะเว้ยทุกคนมันก็จะปลดล็อกให้เราสามารถซื้อแพ็คใหญ่ที่มีของไอเทมพวกแบบว่าการ์ด B Gen M ดี ซี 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 Hard Work นะครับเป็นการ์ด All นะบวกแปดเป็นการันตีแล้วก็ เอส วี พี สามวันกับไอเทมอัปเกรดซ้ำทุกคาร์ดนะครับผมบวกหนึ่งถึงแปดนะอ่าแล้วก็คูปองภาษีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอันนี้ก็คือเจ้าของ ไอ ดี แกกดซื้อไปเรียบร้อยแล้วที่เรียบร้อย สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เอฟ ซี นะแพ็คนี้สำหรับส่วนลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าของ ไอ ดี บอกว่าให้เอาแบบ หกถึงแปด บวกแปดหมดเลย ปาทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันว่าของไอเทมต่างๆการ์ดแพ็คในเกมเป็นยังไงดูกัน และนี่ก็เป็นที่เรียบร้อยไอเทมเข้า ไอ ดี แล้วมานะครับจะมีการ์ดทั้งหมดสี่ใบนะคนดูมารับไปเลยสำหรับกิจกรรม End of Season ลุยใบแรกก็มือทองเลยปะล่ะกดตรงไม้โทเจิมด้วยกับนัตโตะนะพี่กันอันนี้คือใบนี้คือมือเป็นมือไอ้นัทนะครับผมยืมมือไอ้นัตโตะนะไม่ใช่มือผมนะพี่ตอนนี้สามทุ่มสิบเจ็ดนาทีเวลาดีไป หกถึงแปด ร้อยสี่ก็ลั่นได้หมดไฟมาก่อนเออ stat ขั้นต่ำร้อยยี่สิบต่ำสุดร้อยยี่สิบขอร้อยยี่สิบหกได้ไหมเอ้ยสระอีดิกุลิตกุลิตสระอีลุดกุลิตสระอีเมาหายลุดกุลิตฮอลแลนด์ ซี เอฟ ไปครับ กุลิตกุลิตไฟมาเออผิดปี ตัวล็อกโอ้โหไอ้ห่าเขาใส่ปีนี้มาทำไมอ่ะใส่ปียี่สิบสี่ อาร์ มาไม่ได้หรอร้อยห้าก็ได้นะและนี่คือคริสติโนโรนัลโดซีซียังไงล่ะ ไป โอ้โหยี่สิบสามโอ้โหกองกลางโอ้โห ไอ้เหี้ยกีดอันนี้ใบแพ็คก็เท่าไหร่อ่ะฮัลโหลเจ้าของไอดีบอกว่าได้ได้กลิ่นจุดเขียวว่ะจุดเขียวมันต้องมาแล้วป่ะจุดแบบเท้าจริงมันถนัดเท้าขวานะผมขอกดไปทางขวาแล้วกันจุดเขียวขวาขวาล่างด้วยขวาล่างขวาล่างกินขอบแล้วใบนี้คือ จุด เอฟ ซี บวกแปดไปครับ ไฟมาโอ้ เอช จี อังกฤษ ฮึม เอช จี อังกฤษมีกี่ตัวมีแฮร์รี่เคนคุณได้กลิ่นจูดนี่คือธงอังกฤษมาเลยนะเว้ยผิดปีดิโอ้แม่งลุ้นอย่างยากมีมีเบคแฮมอ่ะเบคแฮม เอช จี ได้ไหมล่ะมีราคาหน่อยอ่ะกูดูรองเท้าก่อนดูรองเท้ารู้เลยตัวรวยไม่รวยอ่ะฟันเดอร์เบคอีกเอาวิรองเท้ารองเท้าแบบ ดำหม่นนะพี่รองเท้าดำหม่นพี่กันขอดูขานะขาเล็กเปล่าอือหือขาเป้งเลยดูพลังหน่อยอือ พลังอยู่ฝั่งไหนวะ ฮึม กูรู้แล้ว แลมพาร์ด เท่าไหร่ไอ้เฮียแลมพาร์ดหกแสน แลมพาร์ดมันถูกขนาดนี้เลยหรอแลมพาร์ด เอช จี อ่ะโหลเริ่มร้อนว่ะขออนุญาตแล้วเนี่ยแหละคือการจั่วเทพของ WallEV Channel กูไม่ปิดกูไม่ซ่อนจอด้วยไม่กดด่านนี้แรกดูแม่งมาแล้วแขนซ้ายแขนขวาแล้วหัวก็โผล่มาฮัมโผล่หรือเปล่าฮัมโผล่หรือเปล่า บ้ากันนะไปแล้วมาครับผมใบนี้ไม่ซ่อนจอแล้วตั้งนาน ไฟมาซีซี ฮะ แอดมาดริดวิเซลฮะ ไอ้เหี้ยการยังแพงออกครับวิเซล
What?
อุ้ย และเสก เอฟ ซี มาเรียบร้อยแล้วดิทุกคนเปิดกล่อง ยู ที สองชุดแล้วมาดิกิจ Mystery Door อีกแล้วดิกิจที่คุณคุ้นเคยแพ็กกลางเพราะเจ้าของไอดีแกซัดแพ็คแพ็คใหญ่หมดแล้วห้าชุดมือกูเริ่มเย็นอีกแล้ววะทุกคนมือกูเย็นจัดมาครับผมขออนุญาตกดไปทีละสิบนะพี่กัน ปรับ rate ไปแล้วโอ้โห ก็ถือว่าออกตั๋วไม่เต็มรอบไปประมาณ save ไปประมาณแสนหนึ่งปะ save ไปทั้งหมดไปประมาณแสนหนึ่งนะครับผมสองชุดเอาเบน ยู ที นะครับวันนี้ผมรอเซ้งต่อ อี อี ถ้าเบน ยู ที ออกเจ้าของไอดีรักกูตายเลยมั้งมาครับสำหรับกิจ Mystery Draw ยู ที ตามล่านักเตะ Unexpected Transfer สองชุดเดี๋ยวรับของรางวัลกันเลยตอนนี้ M ใน ไอ ดี มีอยู่ สามแสนนะสามแสน บี พี ไปเดี๋ยวเราไปดู M ในเกมก่อนสำหรับความท้าทายระดับปานกลางนะครับทุกคนครั้งก่อนๆนี้เรากดความท้าทายสูงไปนะสี่ชุดรอบนี้เราเป็นความท้าทายระดับปานกลางตอนนี้เอ่อ M มีอยู่ทั้งหมด สามแสนเดี๋ยวผมรับแพ็คกันไปเลยขอกดกดแบบนี้ไปแล้วกันอุ้ย ดอกแรกแสนโห ทำไมกูไม่กด อี เอส ซี วะลืมไม่เป็นไร หมดแล้วมั้ง ผมยังไม่หมดหรอ เท่าไหร่อ่ะถึงสองล้านไหม ถ้าถึงสองล้านจะดีมาก M เราได้ทั้งหมดสองล้านหกนะคนดูก็คือเหมือนเราเปิดไอ้กิจอ่าไอ้นี่เลยความท้าทายสูงเลยนะครับเพราะว่าความท้าทายสูงอ่ะตอนเปิดครบหมื่นอ่ะมันก็ได้ประมาณสองล้านห้าเหมือนกันอันนี้มาอันนี้ก็ได้ เอ็ม ดี อยู่ผมขออนุญาตแบบเปิดรวดเดียวเลยแล้วกันสำหรับการ์ดเอ่อ ที โอ ที วาย นะคนดูเพื่อ rate มันจะออกแบบตัวดีๆมาให้เราไม่เอาดีกว่าว่ะกูเกิดเปิดทีละใบดีกว่าวะอันนี้ผมขอเปิดรวดไอ้ที่เป็นการ์ดบวกหนึ่งอ่ะเพื่อจูด วันนี้พี่กันแกได้กลิ่นจูด เอฟ ซี ไง เพื่อจูดเพื่อจูดยี่ห้า ที วาย มันจะวิ่งออกมาวันนี้กลิ่นอังกฤษมาแบบหอมฟุดๆอ่ะอาจจะเต็มนะเออไม่ทันแล้วพี่ผมคำนวณมาดีมันพอ ไฟมาก่อน ที วาย หลักโปรตุเกส เอส ที คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม มาแล้วบวกหนึ่งอุ้ยราคาถูกจัง แสนเก้าอีกโหลการ์ดอสามถึงห้านะคนดูขอแบบลีโอเนลอีกได้ปะอย่างนั้นก็ได้เก้าแสนโดเจียยูไป เอ้ยวันนี้สามถึงห้านี่ว่า อีลิกคันโตนาเฮ้ยหรือว่าวันนี้คันโตนายูทีมันจะมาวะพี่โป่งโป่งโป่งไอเลยดีกว่ามาไปเนี่ยกดดีเบอร์ สาวไม่ตอบพอละเด้อ อุ้ยไฟมาอีกแล้วนอมินี โก ทีอย่างเงี้ยออกบวกห้าไอ้ขอจูดยี่ห้าทีวายได้ไหมล่ะเดี๋ยวกูใช้ลิ้นกดเลยรอบเนี้ย อี ไฟมาก่อนโอ้โหนอมินีอีกแล้วอาเจนเอสที คาฮาโนรูเหรอ โอ้มามาติเนสไอ้เหี้ยคาฮาโนรูมันตำแหน่งอะไรวะโอ้โหมาติเนสไกลจังอ่ะในบอกจูดเราตาโล มาถึงสิ่งที่กูเครียดที่สุดแล้วสินะโคตรเครียดเลยนะเว้ยพูดตรงๆจากใจเปิดไอ้กล่องเนี้ยจากใจเลยไอ้กล่องเนี้ยแม่งโคตรเครียดอ่ะคือถ้ามันออกเนี่ยสามถึงห้าหรือที วาย นอมินีบวกห้าเนี่ยกูแบบกูร้องอ่ะมีการกดตรงไหนพี่ขอเหมือนเดิมสระเอปอปลาสระอีดอเด็กเลขหนึ่งผมจะกดไปทั้งสองใบเออผมจะกดทีละใบนั่นแหละแต่ผมขอหนึ่งหนึ่งอันสระอีดีเสมออ่ะสระอีดีเสมอกูกดเลย สระอีดีเสมอ อุ้ย
Nice.
ร้อยหก การตีแปด ไม่แย่ไม่แย่ เอ้า สระอีดีเสมอรอบนี้ขอเมาส์หายแล้วกันเมื่อกี้กดทีเผลอไปสระอีเมาส์หายไป ปึ้งโอ้ และการ์ดออด้วยใครแบบฝากอวยพรให้หน่อยครับวันนี้มือผมแบบไม่มาเลยใจผมเริ่มแผ่วแต่ผมจะสู้ต่อไปทาเคชิสระอีดีเสมอขอไปอีกทีนึงแล้วกันลุย ไม่เอางอมไม่งอมครับผมวันนี้เราไม่มีงอม โอ้ แล้วมาเด เจอกูหน่อย กิจอยู่ที หกถึงแปด เออไฟมาดีซีก่อน ซี เอ เอ็ม ลิเคตโอ้ เยอรมันมัตเทมันมันตำแหน่งอะไรอ่ะไอเมล ใบนี้ผมขออนุญาตกดไปที่คำว่าชิ้นแล้วกันเลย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 แปะแปะ ไปเลยไม่ลำเยอะ เดี๋ยวเจ็บคอ ไฟมาก่อนไหมโอ้โห โอ้โหออกแปดออกแปดก็ไม่รวยด้วยอ่ะไอ้เหี้ยออกแปดแม่งล้านเดียวไปครับ ขอละลั่นหน่อย โอ้โห ไอ้เหี้ยเลยตอนกลางคืนมันเหี้ยตลอดเลยเหรอกูไปเปิดกลางวันได้ไหมเนี่ยวันหลังอ่ะมาดิวะขอแค่เห็นธงพอและนี่คือมาดริดที่ไวหลักใครก็ได้เลยหมดหรือเปล่าไม่เอาเอาจูดวินนี้แค่นั้นแหละไป ไฟมาโอ้โหนอมินี ฝรั่งเศส นอมินีฝรั่งเศสใครวะคนดูกูนึกไม่ออกเลยอะนอมินีฝรั่งเศสเตโอปะเตโอไหมเตโอเตโอนอมินีหรือว่าที่ไวหลักอะ ทำไมต้องเป็นนอมินีด้วยกูเปิดไปเลยแล้วกันโอ้โหตุลา มาดิวะเอทแบบห้าสิบ ห้าสิบไหนๆก็อินเตอร์เยอะแล้วโดอ้วน เอ็ม ดี แอล ก็มาเถอะจริงครับน้องแบงค์แล้วกูเกิดเลยใช้ตีนหรือใช้จูดี้กดวันนี้ลุ้นขอบไม่เอาแล้วลุ้นขอบแม่งเจ๊งไม่กูไม่ลุ้นแล้วกูดูเลยแล้วความเป็นจริงไม่คาดหวังแล้วยิ่งคาดหวังแม่งยิ่งหัวร้อนว่ะไข่หรอเอาดีเอาดีที่ ตีแดงหรือเปล่า ใช้ตีนไงเหมือนพับจี เฮ้ยยังไม่หยุดหรอโอเค แล้วมาครับทุกคนผมขออีกรอบหนึ่งเพลงพี่ชายผมเพลงจบกูกดและนี่คือ อาร์ ไนน์ เอ็ม ดี แอล ตัวแรกของเซิร์ฟหรือเปล่าในท้ายลั่นเสมอจริงครับเชี่ยกูซ้อมก่อนกูซ้อมมา ไม่ได้ครับ ฮะ ดีซีโอ นอกได้เกือบแสนตัวนี้พี่กันที่เปิดได้โด ยู ที ได้ไงวะพี่บอกผมหน่อยดิพี่ได้โด ยู ที มาไงวะพี่การ์ดแบบเนี้ยเดวี่ตุลามนี่คือการ์ดที่แพงที่สุดหรอเปิดกิจหมื่นได้นักเตะหกแสนใส่มาทำไมวะดีซีอ่ะ